มาจ้ะทุกคน มาดูกันซิว่าอันนี้คืออะไร ใครเคยกินบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะจ๊ะ อุ้ยร้อนๆเลยอะ คนดู อุ้ยน้ำเยอะจัง อุ้ยเฮ้ยจานหมุนได้ด้วยอะเอออ่ะหมุนเข้าไปอ่ะเจ้าอยากหมุนเจ้าก็หมุน อืมนี่จะบอกว่ามันมี กระดูกหมูด้วยนะทุกคน ว้าวเดี๋ยวค่อยชิมน้ำมันก่อน อืม อืม มีกลิ่นความมันของกะทิมะพร้าวค่อยขูดเอง อืม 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 ใครรู้บ้างว่านี่คืออะไร อืม อืม มันร้อนอ่ะ อืม อาหารบ้านๆแต่ว่ามันแซ่บดิเนี่ย อืมอืม ข้าวเหนียวอยู่ไหนข้าวเหนียว มีมาละอือ อ่ะกับผักแอมผักแอม สำนีก็พอละจะไปกินหลายผัก ข้าวเหนียวจำเบะหนึ่งคำ อืมมาจ้ะ อืม อืมอืม มีกระดูกอ่อนด้วย อืม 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 สีสวยมาก อืม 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 ดู อืม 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 โอ๊ยจานค่อยมันคือหมุนดีแท้ อืม อืม เกือบสำลักเลย อืม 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 อืม